สวัสดีครับ จากร้านเอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของเลื่อยยนต์ STIHL กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทำเ, เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้เพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ว่ากำลังชั่งใจตัดสินใจระหว่างเลื่อยยนต์รุ่นเล็ก กับเลื่อยยนต์รุ่นกลางจะเล่นตัวไหนดี คลิปนี้ผมก็มาทำคลิปเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างรุ่นเล็กกับรุ่นกลางของ STIHL นะครับให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ในส่วนของตัวเลื่อยยนต์รุ่นเล็กของ STIHL ที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้ก็จะเป็นตัวเล็กที่แรงที่สุดของ STIHL นะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็น STIHL เอ็ม เอส สองห้าศูนย์นะครับมาพร้อมบาร์แท้ของเขาเนี่ยตัวที่ยาวที่สุดตรงรุ่นนะครับเป็นบาร์แท้ของเขาจากโรงงานอันนี้ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแล้วก็ด้านขวามือจะเป็นตัว STIHL เอ็ม เอส สามแปดสองนะครับจะเป็นรุ่นกลางของ STIHL นะครับตัวนี้ก็เป็นพิกัดรุ่นกลางมาพร้อมบาร์แท้ที่ยาวที่สุดตรงรุ่นนะครับตัวนี้ขนาด สามสิบ นิ้วนะครับวันนี้ผมขออนุญาต พามาพูดในส่วนของด้านต่างๆของตัวสองตัวนี้ก็คือด้านด้านกำลังเครื่อง ด้านน้ำหนักแล้วก็ด้านอุปกรณ์ที่ใช้งานก็คือในส่วนของตัวบาร์ความยาวของบาร์ตรงรุ่นนะครับบาร์แท้ตรงรุ่นเนาะอันนี้ผมขอย้ำก่อนว่าเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นของเขาเลยไม่ได้ดัดแปลงนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็เป็นอุปกรณ์แท้แล้วก็ด้านโครงสร้างของตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า ชั่งใจไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนระหว่างรุ่นเล็กอย่างตัวสองห้าศูนย์เนี่ยตัวที่แรงที่สุด ของ STIHL กับตัวสามแปดสองก็คือรุ่นกลางไปเลยจะเลือกพิกัดรุ่นเล็กหรือรุ่นกลางอันนี้ผมบอกตรงๆนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของ พี่ๆเพื่อนๆแต่ละท่านเนาะก็ในส่วนของ ถ้า มันต้องดูดูลักษณะหน้างานมากกว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเป็นในส่วนของเน้นงานตัดมีผ่าบ้างแล้วก็ใช้งาน ในสวนใช้งานส่วนตัวตัดไม้เข้าเตาเผาถ่านเนี่ย ลักษณะเนี้ยคือตัดแต่งกิ่ง ในสวนผลไม้ขึ้นที่สูงบ้างเนาะไม่ได้ว่าขึ้นที่สูงแบบอาชีพอันนั้นจะเป็นตัว หนึ่งเก้าสี่ ที ที่ผมเคยรีวิวไว้อันนั้นเล่นเน้นงานบนที่สูงเลยแต่ว่าถ้าเป็นเลื่อยยนต์เล็กน้ำหนักเขาก็จะเบาสามารถขึ้นที่สูงตัดแต่งกิ่งได้ครับผมประมาณนั้นก็คือแนะนำลักษณะเนี้ย เน้นงานตัดโดยเฉพาะเลยตัดไม้เผาถ่านเข้าเตาตัดไม้ส่งโรงงานต้องการน้ำหนักเบาตัดแต่งกิ่งขึ้นที่สูงบ้างผมแนะนำเป็นเลื่อยยนต์เล็กมันจะได้ผ่อนแรงเวลาใช้งานก็จะได้ความเร็วไปในตัวนะครับเพราะว่าน้ำหนักเครื่องเขาจะเบากว่าแต่ว่าถ้ากลับกันต้องการเน้นงานสำหรับงานผ่า ผ่าผ่ามากกว่าโค่นเอาง่ายๆเลยผ่าเป็นหลักเนี่ยเอ่อก็ เอ่อผมว่าตัวที่จะตอบโจทย์ก็คือในส่วนของตัวรุ่นกลางอย่างเช่นสามแปดสองอย่างผ่าไม้เจอไม้เนื้อแข็งไม้ใหญ่ไม้เนื้อแข็งอย่างนี้เนาะ ก็คือรุ่นกลางเนี่ยกำลังแรงม้าเขาจะได้เยอะกว่าแล้วก็น้ำหนักเครื่องก็จะเยอะกว่ามันจะเหมาะกับงาน เอ่อผ่าไม้แปรรูปไม้เป็นแผ่นๆ บางคนเอาไปเอ่อผ่าไม้ทำบ้านเนี้ยตัวที่เร็วกว่าก็คือ สามแปดสอง เพราะเป็นรุ่นกลางแล้วก็ผ่าไม้เวลาเจอไม้เนื้อแข็งเขาก็จะบดเข้าไม้ได้ดีเพราะกำลังแรงม้าเขาเยอะกว่าเนาะ ทั้งสองตัวเนี่ย บางคนถามว่าตัวไหนจะดีกว่ากัน ถ้าแรงกว่าก็ดีกว่า แล้วก็แพงกว่าก็ดีกว่าจริงๆแล้วไม่ไม่เกี่ยวนะครับ อย่างตัวเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL ออกจากโรงงานที่จีนอาจจะสู้ตัวรุ่นกลางซึ่งซึ่งสามแปดสองเนี่ยออกจากโรงงานที่บราซิลไม่ได้ คุณภาพน่าจะคนละเกรดกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ โรงงานของ STIHL คือถ้าเป็นโรงงานแท้เป็นเครื่องแท้มาตรฐานการ คิว ซี ทุกอย่างเหมือนกันเหมือนกันทุกตัวนะครับ ก็คือคุณภาพเหมือนกันทุกตัว แต่ว่าแตกต่างกันอย่างที่ผมว่าแล้วแต่ลักษณะงานแล้วแต่ความต้องการของผู้ใช้มากกว่าแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวผมพามาพูดในส่วนของด้านพละกำลังของเครื่องนะครับเริ่มต้นตัว STIHL เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ ตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL แต่กำลังแรงม้าเนี่ย มาก มากสุดของเลื่อยยนต์เล็ก STIHL แล้ว บาร์ตัวนี้ความยาวสูงสุดที่เราเลือกเล่นก็จะมีอ่าตัวนี้เป็นบาร์สิบแปดนิ้วเป็นบาร์แท้จากโรงงานนะครับเดี๋ยวผม อ่าก็กับโซ่สามทับแปด พี โซ่สองน STIHL เนาะตัวนี้จะได้ความนุ่มนวลดูดไม้ได้เร็วนะครับแล้วก็บาร์แท้เขาจะเป็นบาร์ปลายลูกปืนแต่จริงๆแล้วยาวกว่านี้มีไหมถ้าเป็นบาร์แท้ก็จะมียี่สิบนิ้วแต่ตัวนั้นจะใช้กับโซ่สามสองห้าซึ่ง หาโซ่ค่อนข้างจะลำบากเนาะตัวนี้ก็ตอบโจทย์หาโซ่ง่ายโซ่เบอร์นี้ใช้กัน นิยมใช้กันและหาง่ายนะครับตัวนี้นิยมใช้กันหาได้ทุกพื้นที่เอาว่าอย่างนั้นดีกว่าก็ในส่วนของตัวพละกำลังของเขาได้มาอยู่ สามจุดหนึ่ง แรงม้า นะครับตัวนี้แต่ว่าถ้ากรณีที่ว่ามีผ่าไม้บ้างอาจจะเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์เป็นบาร์ยี่สิบสองนิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้วได้แต่ว่าความเร็วในการผ่าก็อาจจะไม่เท่าตัวรุ่นกลางเนาะตัวรุ่นกลางกำลังแรงม้าเยอะครับผมแล้วก็ด้าน ด้านโครงสร้างเขา ผมมาพูดเรื่องเรื่องด้านโครงสร้างเลยดีกว่าด้านโครงสร้างของตัว เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ ตัวเนี้ยเขาทำโครงโครงเครื่องอ่ะเป็นพลาสติกพลาสติกอย่างดีนะครับตัวนี้ไม่แตกหักไม่เสียหายไม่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 เสียหายแน่นอนง่ายๆแน่นอนตัวนี้พลาสติกของเขาอ่าคุณภาพสูงอยู่แล้วเนาะโครงสร้างเขาจะเป็นพลาสติกเพื่อที่ให้ได้น้ำหนักที่เบา เบาเวลาใช้งานใช้งานต่อเนื่องไม่ล้านะครับอ่าตัดทอนกิ่งอ่าโค่นไม้ใหญ่ก็ได้ ตัวนี้ถือว่าโค่นไม้ใหญ่ได้เร็วพอสมควรแต่ว่าก็ไม่เท่ากับรุ่นกลางเนาะแต่ว่าเราเรามาดูลักษณะที่ว่าเราใช้งานต่อเนื่องตัวนี้น้ำหนักเขาจะเบากว่านะครับตัวนี้ถ้าเครื่องเปล่าอยู่ที่ สี่จุดหก กิโล ครับผมกับการต่อไปเดี๋ยวพามาดูตัวรุ่นกลางไอ้ ยา ขออนุญาตถอดปลอกออกก่อนดีกว่า อันนี้เป็นบาร์แท้ที่ผมใส่มาให้ดูเดี๋ยวผมพามาชั่งน้ำหนักด้วยนะครับกับตัวเครื่องระหว่าง สองห้าศูนย์ พร้อมบาร์แท้ สิบแปด นิ้วกับตัว สามแปดสอง พร้อมบาร์แท้ สามสิบ นิ้วตัวนี้เอาเอาเอาที่ยาวสุด ชั่งให้ดูเลยพิกัด โอเค ตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นกลางของ STIHL ตัวที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็น STIHL เอ็ม เอส สามแปดสอง นะครับตัวนี้ประกอบจากโรงงาน STIHL ที่บราซิลเนาะของแท้จะต้องออกจากออกจากโรงงานที่บราซิลเท่านั้นเนาะตัวนี้พละกำลังของเขาที่เรียกได้อยู่ที่ ห้าจุดสาม แรงม้านะครับอ่าบาร์ยาวสุดของตรงรุ่นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ นิ้ว อันนี้เป็นบาร์รุ่นกลางเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้าง โครงสร้างของเขาตัวแคร้งเครื่องเขาจะเป็นมีเนียมแมกนีเซียมนะครับตัวนี้เพื่อที่รองรับสังเกตดูขนาดของบาร์ตัวนี้บาร์ยาวน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะก็คือถ้าสมมติว่าโครงสร้างเป็นพลาสติกอย่างตัว สองห้าศูนย์ บางทีเนี่ยถามว่าใส่ได้ไหมก็คือบาร์ที่น้ำหนักที่เยอะได้แต่ผมไม่แนะไม่ได้แนะนำว่าถ้าจะเน้นงานถ่ายเนี่ยบางทีเอาแปลงเอาบาร์ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นิ้วมาใส่ใส่ได้ครับเป็นงานงานไปแต่ว่าถ้าบางคนจะเอามาติดตัวคู่ตัวตลอดเนี่ยเวลาใช้เป็นนานๆเวลาเราตัดเนี่ยมันมีแรงสะท้านส่งมาถึงตัวตัวเครื่องพออ่าถ้าเราไปลากบาร์ที่น้ำหนักเยอะๆต่อเนื่องยาวๆอ่าโครงสร้างเขาเป็นพลาสติกมันโดนแรงกระแทกแล้วก็น้ำหนักของบาร์ด้วยน้ำหนักบาร์ที่มันหนัก ยิ่งเรายึดอ่ายึดน็อตจับบาร์แน่นเท่าไหร่มันมีโอกาสที่ว่าตัวตัวเสาเสาหลักเขาอ่ะจะคลายออกแล้วก็ทำให้ ตัว ตัวแคร้งเครื่องอ่ะเสียหายได้นะครับเพราะว่าเราไป ติดต่อเนื่องเงี้ยสมมุติว่าเอาสองห้าศูนย์ไปใส่บาร์ยี่สิบสองนิ้วยี่สิบสี่นิ้วแล้วลุยงานตัดไปตลอดต่อเนื่องเนี่ยระยะอัตราเขาเรียกว่าอะไรอะ ระยะเวลาในการใช้งานเขาก็จะสั้นลงเนาะเพราะว่าโครงเครื่องเขาออกแบบให้ ไม่ได้ออกแบบให้รับน้ำหนักบาร์ที่หนักขนาดนั้นบางคนจะมาแปลงใส่เป็นบาร์ของรุ่นกลางอย่างเงี้ย คือมันไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าเสาเขาอ่ะแปดมิลแล้วก็ที่สำคัญโครงสร้างเขาอ่ะเป็นพลาสติกแล้วเรามาแปลงใส่บาร์อย่างบาร์สามสิบนิ้วของสามแปดสอง ซึ่งน้ำหนักเยอะมาก กลายเป็นว่าตัวโครงเครื่องเขาอ่ะจะหลวมเร็วเนาะตัวเสาอ่ะมีโอกาสถอดมาได้ถ้าถอดเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนแคร้งเครื่องนะครับถ้าถอดแล้วเกลียวข้างในเสีย ตาเกลียวยังไงก็ไม่อยู่เนาะแต่ว่าในกลับกันถ้าตรงรุ่นของสามแปดสองโครงสร้างเขาทำมาเป็นมีเนียมแมกนีเซียมเพื่อที่รองรับบาร์ที่ยาวและน้ำหนักเยอะ อยู่แล้วอันเนี้ยมันตรงรุ่นและตอบโจทย์ ก็คือเอาง่ายๆครับใช้อุปกรณ์ให้ตรงรุ่นน่ะจะดีที่สุดเนาะก็คือมันจะได้ เครื่องจะได้อยู่กับเราใช้งานไปยาวๆนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมพามาพูดในส่วนของด้านน้ำหนักของตัวเครื่องแล้วก็มาพูดในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ตรงรุ่นกันขอเวลาสักครู่ครับ พามาชั่งน้ำหนักกันนะครับ ระหว่าง STIHL เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ พร้อมบาร์แท้ขนาด สิบแปด นิ้ว และ STIHL เอ็ม เอส สามแปดสอง รุ่นกลาง พร้อมบาร์แท้ยาวสุดของเขาก็คือ สามสิบ นิ้วเนาะเรามาดูพิกัดด้านน้ำหนักกันนะครับอ่าเริ่มต้นผมขออนุญาตพามาดูพิกัดน้ำหนักของเริ่มชั่งก่อน เอาเป็น เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ เนาะเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL นะครับ ขออนุญาตชั่งนะครับ อันนี้ชั่งสดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเครื่องอ่าเครื่องพร้อมบาร์แท้ สิบแปด นิ้วไม่รวมน้ำมัน และไม่รวมน้ำมันเลี้ยงโซ่เนาะตัวนี้ไม่มีน้ำมันและน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ มาดูกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ครั้งแรกชั่งมาได้พิกัดน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดหก กิโลนะครับ ตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองโอเค นี่นะครับ ล็อกเป้า ห้าจุดหก กิโลเนาะอันนี้ก็คือเครื่องอ่าไม่รวมน้ำมัน ไม่รวมน้ำมันเลี้ยงโซ่เนาะพร้อมบาร์แต่ว่าเครื่องประกอบกับบาร์แท้ สิบแปด นิ้วและมีโซ่เรียบร้อยนะครับ ตัว เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ ได้ ห้าจุดหก กิโล และเดี๋ยวผมพามาดูไอ้ส่วนของตัวอ่ารุ่นกลางเป็น เอ็ม เอส สามแปดสอง นะครับ ตัวนี้พร้อมบาร์แท้ของเขาตรงรุ่นนะครับ ขนาด สามสิบ นิ้วเนาะแป๊บหนึ่งกดก่อน โอเคต้องนี่นะครับ หาทางตะแคงก่อนบาร์มันยาวเนาะอ่าชั่งครั้งแรกออกมาที่ อันนี้ แปดจุดหก กิโลนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับ อันนี้ไม่รวมน้ำมันไม่รวมน้ำมันเลี้ยงโซ่เนาะเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งโอเคครั้งที่สองให้ตาชั่งเขาล็อกเป้าก่อน โอเค เท่าเดิมนะครับ แปดจุดหก กิโลนะครับ พามาดูบาร์แท้ตรงรุ่นนะครับสำหรับเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL และเลื่อยยนต์รุ่นกลางนะครับ บาร์แท้ตรงรุ่นเขาเนี่ยจะใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของบางคนเอาไปดัดแปลงอันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งเนาะแต่อันนี้ผมขอมาคุยในส่วนของเอ่อบาร์ตรงรุ่นของเขากันนะ ก็คือในส่วนของเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL อันนี้ผมมาเทียบสาม สามขนาดเนาะก็คือในส่วนของบาร์รุ่นกลางเนี่ยมันจะมีบาร์แท้ตรงรุ่นเขาอยู่สามขนาดอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของเลื่อยยนต์เล็กจริงๆมันจะมีขนาดมากกว่านี้ แต่ผมเอามาเทียบกันสามขนาดให้เท่ากันดีกว่าจะได้ประหยัดเวลาด้วยเนาะมายกตัวอย่างในส่วนของบาร์แท้เลื่อยยนต์เล็กของ STIHL นะครับตัวตรงรุ่นกับ เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ ตั้งแต่เอาง่ายๆครับตั้งแต่ เอ็ม เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไปจนถึง สองห้าศูนย์ เนี่ยใช้บาร์รุ่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเริ่มต้นสั้นสุดของเขาก็จะมีในส่วนของตัวบาร์แท้ขนาด สิบสอง นิ้วเนาะตัวนี้ตัวนี้เป็นบาร์ปลายลูกปืนนะครับสำหรับเลื่อยยนต์เล็ก STIHL ตัวนี้ก็เน้นให้น้ำหนักเบานะครับแล้วก็คล่องตัวเวลาใช้งานก็จะได้ไม่ล้าไม่เมื่อยเนาะได้ความนุ่มนวลด้วยเล่นกับโซ่ สามทับแปด พี นะครับขนาดเสาของเขาอยู่ที่ แปด มิลนะครับร่องตรงนี้อยู่ที่ แปด มิลเนาะก็คือเสาเสาของตัว เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ ตัวนี้จะมีความอ่าจะจะใหญ่อยู่ที่ แปด มิลนะครับก็อันนี้เป็น สิบสอง นิ้ว แล้วก็ตัวต่อมาก็ยกตัวอย่างอีกในส่วนของตัวบาร์แท้ของ STIHL นะครับอันนี้ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ เป็นบาร์ปลายลูกปืนเช่นกันนะครับ บาร์มันจะบางเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว ยาวสุดที่เราเล่นอยู่ก็คือเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้บาร์แท้ สิบแปด นิ้ว ก็เล่นโซ่กับโซ่ สามทับแปด พี เช่นกันนะ แต่จริงๆ ยี่สิบ นิ้วก็มี ก็คือเป็นโซ่ สามสองห้า นะครับ แต่ตัวนั้นผมไม่ได้เอามายกตัวอย่างเนาะ เพราะว่าค่อนข้างจะลำบากเรื่องการหาโซ่ แล้วก็ในส่วนของบาร์พิกัดรุ่นกลางตัว สามแปดสอง นะครับ อันนี้เป็นบาร์แท้ตรงรุ่นเขา สั้นสุดของเขา อันนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ อ่า ยี่สิบ นิ้ว นี่นะครับ เสาตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็ ตัวต่อมาขนาดต่อมาก็จะเป็น ยี่สิบห้า นิ้ว ตัวนี้จะเป็นบาร์ปลายเรียบเนาะ ถ้าเป็นบาร์รุ่นกลางเขาจะทำมาเป็นบาร์ปลายเรียบนะครับ สำหรับในบ้านเราเนาะ อ่า อันนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ เสาขนาด สิบสี่ มิล แล้วก็บาร์ตัวยาวสุดของเขาก็จะเป็น สามสิบ นิ้ว ตัวนี้ สามสิบ นิ้วนะครับ อันนี้ก็ สิบสี่ มิลเช่นกันเนาะ อันนี้คือบาร์แท้ตรงรุ่นนะครับ บาร์แท้ก็จะมีโค้ดตอกสลักตรงท้ายบาร์เนาะ Made in Brazil ครับผมสังเกตดูนะครับ ก็อย่างเช่นเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาบอกว่า อ่า เคยสั่งไปเป็นเลื่อยยนต์รุ่นกลาง ก็คือคิดแล้วว่าจะเอาเป็นเลื่อยยนต์รุ่นกลาง อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ คิดแล้วว่าจะเอาเลื่อยยนต์รุ่นกลาง พอเอาไปใช้จริงบาร์ เอ่อ เอาเป็นบาร์ ยี่สิบห้า นิ้ว แล้วก็พอใช้งานเข้าจริง อ่า บอกว่าน้ำหนัก เขาเน้นงานตัดเนาะ ตัดไม้เผาถ่าน อันนี้ผมก็ทีแรกก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เนี้ยที่ผมมาพูดเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ ลองพิจารณาดู เขาเอาเป็นชุดบาร์แท้ ยี่สิบห้า นิ้วไป แต่ว่าพอใช้งานเขาบอกว่าน้ำหนักมันเยอะ ค่อนข้างเยอะ ทำให้เขาล้า เวลาใช้งานเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างจะล้า แต่แรงอ่ะ แรงไม่ต้องพูดถึงแรงแน่นอน เขาก็ถามว่าบาร์สั้นสุดเท่าไหร่ ก็คือตัวเนี้ยก็จะมี ยี่สิบ นิ้ว ผมบอกว่าสั้นสุดของเขาคือ ยี่สิบ นิ้ว แกบอกว่าแกอยากได้สักบาร์ สิบสอง นิ้วไปใส่กับ สามแปดสอง ซึ่งมันใส่ไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่า เอ่อ ด้วยกำลังเขาอะ ถ้าเราไปหาซื้อบาร์เทียมก็ตาม แล้วเรามาดัดแปลง คิดง่ายๆนะครับ เวลาเรามาดัดแปลง อ่า เป็นบาร์เทียม แล้วก็ดัดแปลงตัวช่องให้มันใหญ่ขึ้น ถามว่าใส่ได้ไหมได้ แต่เวลาใช้งานจริงอะ ด้วยกำลังของเขาค่อนข้างเยอะ เวลาเราใช้งานอะ มันมีโอกาสเสี่ยงที่ว่าโซ่จะขาดได้นะครับ อันนี้ก็อันตราย ก็ผมถึงว่าทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูลักษณะงานของเราด้วยในตัว ผมยกตัวอย่างอันนี้ อันนี้เป็นบาร์รุ่นเล็กเนาะ เสาอยู่แปดมิลเนาะ ถ้าเราจะเอามาใส่กับ สามแปดสอง มันใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือมันติดตรงเสาเนาะ เสาตัวนี้มันอยู่ที่ สิบสอง มิลนะครับ ความใหญ่ของความกว้างตัวนี้ต้อง สิบสอง เนาะ หรือ อ่า อีกกรณีหนึ่งผมยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งคือบางคนเอาเป็นเลื่อยยนต์เล็ก แต่ว่า เอ่อ จะเน้นงานผ่า บอกว่าอย่าง สองห้าศูนย์ ตัวเนี้ยอยากได้เป็นบาร์ สามสิบ นิ้ว บาร์ สามสิบ นิ้วแท้ตรงรุ่นเขาก็จะเริ่มในส่วนของตัวรุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหญ่ไปเลยนะครับ ตัวรุ่นเล็กอ่ะจะไม่มี สามสิบ นิ้วเนาะ ผมมายกตัวอย่างให้ดู ถ้าเอาไปใส่ดัดแปลงอ่ะ ถามว่าใส่ได้ไหม มันต้องใช้ใช้บูทหมุนใส่ได้ แล้วก็เจาะน้ำมันเลี้ยงโซ่ก็อาจจะได้ แต่ดูสังเกตดูนะครับ ตัว ช่องของตัวเสาเนี่ยมันใหญ่ต่างกันเยอะเลยนะครับ อันนี้ แปด มิลเนาะเสา แต่ช่องตัวนี้ สิบสอง มิล มันใหญ่มันหลวมมาก และที่สำคัญด้านน้ำหนักของตัวบาร์เนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างที่ผมพูดไปข้างต้นก็คือตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตัวยึดฐานเสาเสาเสายึดบาร์ตัวเนี้ยฐานเขาอ่ะจะเป็นพลาสติก ถ้าสมมุติเราเอาบาร์ที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยไปใส่กับเขาแล้วก็ใช้งานต่อเนื่องอย่างเงี้ยคือสงสารเครื่องนะครับ ตัวเนี้ยถ้าถอดออกมาแล้วเกลียวข้างในเสียหาย กลายเป็นว่า เราต้องเปลี่ยนแคงเครื่องก็ไม่คุ้มเนาะอายุการใช้งานสั้นลงแน่นอน อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย แล้วก็ปริมาณน้ำมันเลี้ยงโซ่ที่เดินมาในบาร์เนี่ยก็จะไม่เพียงพอเพราะว่าแม่ปั๊มจะไม่เหมือนกันนะครับเลื่อยยนต์เล็กกับเลื่อยยนต์รุ่นกลางเนาะแม่ปั๊มไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเลื่อยยนต์เล็กถามว่าเวลาเราจะใช้งานผ่า บาร์ยาวสุดที่เราหาได้ก็คือตรงรุ่นกับเลื่อยยนต์เล็กก็ ก็จะมียาวสุดก็คือ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ นิ้วประมาณนั้น ก็คือสามารถใช้ได้แต่ผมแนะนำว่าเก็บไว้เวลามีงานผ่าก็ค่อยเอาออกมาใช้ยาวเอาออกมาติดตัวแล้วก็ตัดทุกวันอย่างเงี้ยสงสารเครื่องนะครับเพราะบาร์มันน้ำหนักก็จะค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเป็นบาร์ปลายเรียบน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้ว มาลองชั่งน้ำหนักของบาร์กันนะครับสำหรับบาร์รุ่นเล็กกับรุ่นกลางเดี๋ยวผมยกตัวอย่างบาร์ตัวที่ ยาวสุดของเขาอย่างตัวเล็กก็คือ สิบแปด นิ้วที่ร้านเราเล่นอยู่ ก็บาร์แท้ สิบแปด นิ้วนะครับสำหรับบาร์เลื่อยยนต์เล็กของ STIHL นะสังเกตดูตัวบาร์ค่อนข้างบางเลย บางและเบาคล่องตัวนะครับ บาร์ปลายลูกปืนเดี๋ยวมาลองดูน้ำหนักกัน นี่นะครับ เมื่อกี้ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหก เดี๋ยวนะอีกทีนึงอะ พอดีว่ามันเบามากนะครับเลยตาชั่งมันจับไม่อยู่ นี่ครับตีไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้บาร์แท้ สิบแปด นิ้วของเขาเนาะอ่ามายกตัวอย่างบาร์ที่ใกล้เคียง อันนี้บาร์รุ่นกลางนะครับ ที่ใกล้เคียงกับ สิบแปด นิ้วก็คือในส่วนของตัวบาร์ ยี่สิบ นิ้วแท้ของรุ่นกลางนะครับ มาดูน้ำหนักกัน นี่นะครับ หนึ่งจุดสาม กิโล อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ หนึ่งจุดสาม เนาะ หนึ่งจุดสาม กิโล สามทีเป๊ะ แล้วก็บาร์ที่ยาวที่สุดอย่างบาร์ สามสิบ นิ้ว บาร์แท้ของรุ่นกลางนะครับ ลองมาดูน้ำหนักกัน สองจุดหนึ่ง กิโลนะครับ แค่บาร์อย่างเดียวนะ ไม่รวมโซ่นะ ไม่รวมน้ำหนักตัวเครื่องนะ สองจุดหนึ่ง กิโล อีกทีอะ โอเคปาไป สองจุดหนึ่ง กิโล สองโลกว่าแค่บาร์อย่างเดียวนะครับ มาสรุปกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ระหว่างเจ้า STIHL เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ อ่าอันนี้เป็นตัวแทนของเลื่อยยนต์เล็ก STIHL นะครับ แล้วก็เจ้า STIHL เอ็ม เอส สามแปดสอง เป็นตัวแทนของเลื่อยยนต์รุ่นกลางของ STIHL นะครับ ตัวนี้มาสรุปอย่างนี้กันก่อนว่าในส่วนของตัว ตัวเครื่องทั้งสองตัวเนี่ยคุณภาพ ของแท้ STIHL ทั้งคู่มาตรฐานเดียวกันนะครับ ไม่มีตัวไหนดีกว่ากันหรือด้อยกว่ากันเนาะคุณภาพเหมือนกัน คิว ซี เหมือนกันออกจากโรงงาน STIHL แท้ทั้งคู่นะครับ มาเริ่มต้นอย่างนี้กันก่อนสำหรับเลื่อยยนต์ทั้งสองตัวเนี่ย ตัวที่กำลังมากกว่าก็ต้องหนีไม่พ้นในส่วนของ เอ็ม เอส สามแปดสอง ซึ่งเป็นรุ่นกลางของ STIHL นะครับ ตัวนี้ได้กำลังแรงม้ามากกว่า ตัวนี้น้อยกว่า อันนี้ ห้าจุดสาม แรง อันนี้ สามจุดหนึ่ง แรง แต่ว่าถามว่ากำลังมากกว่าดีกว่าใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ขึ้นอยู่กับที่ผมว่าลักษณะงานตามที่เราจะใช้งานสำหรับตัวที่กำลังแรงม้ามากกว่า ก็ดูอุปกรณ์ครับ ก็บาร์สามสิบ นิ้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบ นิ้ว อย่างที่ว่าด้านน้ำหนักเนี่ย ตัวเนี้ย เมื่อกี้ผมประกอบกับบาร์สามสิบ นิ้ว พร้อมกับโซ่เรียบร้อย ไม่รวมน้ำมัน ไม่รวมน้ำมันเลี้ยงโซ่ก็อยู่ที่ แปดจุดหก กิโล ถ้ารวมน้ำมันเข้าไปทั้งน้ำมันเลี้ยงโซ่และน้ำมันเบนซินก็ตีง่ายครับ ประมาณ เก้า โล เก้า โลกว่า แต่ว่าในส่วนของ กำลังแรงกว่าตัวนี้แต่หนักกว่าแน่นอนสำหรับในส่วนของตัว เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ ประกอบกับบาร์แท้ขนาด สิบแปด นิ้วครึ่งตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เอ่อเมื่อกี้ชั่งได้ ห้าจุดหก โลเนาะถ้ารวมน้ำมันก็ประมาณตีง่ายครับน้ำมันน้ำมันเลี้ยงโซ่ก็อยู่ประมาณ หก โล ก็ถือว่าเบากว่ากันค่อนข้างเยอะ หก โลกับ เก้า โลกว่า สาม โลกว่า คือจริงๆแล้วถ้าเรามองตัวเลขอ่ะสามกิโลเนี่ยอาจจะดูไม่มากนะครับ แต่ถ้าคนที่ตัดไม้ทั้งวันอย่างเราใช้งานทั้งวันเนี่ยด้วยเวลาเราใช้งานเนี่ยด้วยความแรงของตัวเครื่อง แล้วก็แรงสถานที่ส่งมาถึงเราเนี่ยมันมีผลนะครับ ยิ่งใช้ต่อเนื่องนานๆ ยิ่งล้านะครับสำหรับตัวเล็กก็จะได้ความคล่องตัวแล้วก็ความเมื่อยล้าที่น้อยกว่าตัวรุ่นกลางอยู่แล้ว แต่ว่า ลักษณะงานที่ที่ที่ผมบอกก็คือในส่วนของตัวอย่างเช่นตัวสามแปดสองเนี่ยผมว่าเหมาะกับงานถ้าถ้าเป็นงานโค่นไม้ไม้ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ผ่าไม้แปรรูปในตัวเน้นงานผ่า แล้วก็โค่นไม้ใหญ่ๆ ไม้เนื้อแข็งตัวเนี้ยตอบโจทย์แน่นอน บางทีไม้ที่แข็งมากๆ ไม้แห้งตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่าเพราะกำลังแรงม้ามากกว่านะครับ แต่ถ้ากลับกันเราเอาไปตัดตัดทั้งวันตัดไม้เผาถ่านอย่างเงี้ยตัวนี้เล่นเอาเรื่องนะครับ ไม่ไหวตกเย็นมานี่จับช้อนเข้าปากอาจจะ <laughs> กินข้าวไม่ไหวนะครับ มือสั่น เพราะว่าด้วยด้วยกำลังด้วยน้ำหนักของเขามันก็จะล้า แต่ว่าอย่างเช่นตัวสองอ่า เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ ข้อดีของเขาคือน้ำหนักเขาเบาคล่องตัวตัดทั้งวันเนี่ยความเหนื่อยล้าน้อยกว่าสามแปดสองแน่นอนเพราะน้ำหนักเบาแล้วก็ แรงสถานที่ส่งมาถึงเราเนี่ยจะน้อยกว่า แต่ว่าตัวเนี้ยเหมาะกับงานตัด ทอนตัดไม้เผาถ่านอย่างเงี้ยใช้งานส่วนตัวในสวน อันนี้ก็เหมาะแน่นอนในส่วนของสองห้าศูนย์นะครับเพราะน้ำหนักเบาประหยัดน้ำมันกว่าแน่นอนเนาะตัวนี้ก็จะจะกินน้ำมันมากกว่า แต่ว่าถ้ากลับกันถ้าเป็นงานตัดแบบตัดไม้ขึ้นรถเทรลเลอร์อย่างเงี้ยที่เหมาแปลงอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เลือกใช้ไปสามแปดสองอาจจะเล่นเป็นบาร์ยี่สิบนิ้วเพราะต้องการความเร็วเนาะอันนั้นก็อีกอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าถ้าใช้งานส่วนตัวเพื่อนๆต้องลองวิเคราะห์ดูว่าตัวไหนจะตอบโจทย์กับเรามากกว่า ถ้าใช้งานส่วนตัวอย่างเช่นตัดเน้นตัดเป็นหลักแล้วก็มีไม้ใหญ่มาแปรรูปบ้างไม้ไม้ที่ว่าต้องการผ่าเป็นแผ่นๆบ้างตัวสองห้าศูนย์ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่า สามารถเปลี่ยน ขนาดของบาร์เป็นอ่ายี่สิบสอง นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้วได้ เป็นบาร์ปลายเรียบนะครับก็เอามาใช้สำหรับงานผ่าได้เช่นกัน แต่ก็ไม่ควรจะติดคู่ตัวไว้ตลอด เพราะว่าอย่างที่ผมว่าด้านโครงสร้างเขาทำมาเป็นพลาสติกนะครับ ก็ถนอมเครื่องนิดนึงเวลาใช้งาน แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีผ่าไม้บ้างไม่ได้ประจำตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าผ่าไม้ตลอดมีงานผ่าตลอดตัวสามแปดสองตอบโจทย์กว่าแน่นอน โอเค คลิปนี้ผมก็มาสรุปไว้คร่าวๆไว้เพื่อ เพื่อนๆหลายๆท่านที่กำลังพิจารณาตัดสินใจว่าจะเอารุ่นไหนรุ่นเล็กหรือรุ่นกลาง ก็ลองลองลองดูคลิปนี้แล้วประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งเนาะโอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ